นี่เป็นหนทางที่ดีที่สุดแล้วในเวลานี้ กาลเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป หลังจากที่ Errol พ้นโทษออกมา เขาก็ได้ทราบว่าแม่ทัพเอ็ดมัน ผู้เป็นดั่งพ่อคนที่สองได้ตายจากไปแล้วอีกคนด้วยโรคร้าย จึงทำให้ Errol ที่ดูเหมือนว่าอาการจะดีขึ้นเรื่อยๆนั้น กลับมาตกอยู่ในภวังค์แห่งความเศร้าอีกครั้ง เขาวิ่งหนีออกไปร้องไห้คนเดียวนอกค่ายทหาร และก็ได้พบกับทหารกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่รู้จัก พวกทหารเหล่านั้นที่เห็นเขากำลังร้องไห้เหมือนเด็กๆ ต่างก็พากันหัวเราะเยาะ แต่ Errol ก็ไม่ได้ใส่ใจ และเดินกลับเข้าค่ายไปทั้งน้ำตาของลูกผู้ชายที่สูญเสียสิ่งยึดเหนี่ยวในใจไปจนหมดสิ้น ในค่ำคืนนั้น Errol ได้ยินเสียงอีกตัวตนหนึ่งของเขาดังขึ้น เขารู้สึกเวียนหัว และรับรู้ได้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติกำลังเกิดขึ้นที่แขนขวาของตน จากนั้นไม่นาน ดวงตาของเขาก็กลายเป็นสีแดงฉาน และเบิกกว้างขึ้น Errol อีกคนได้ตื่นขึ้นแล้ว ฟางเส้นสุดท้ายจึงได้ขาดสะบั้นลง ตัวเขาที่ต้องทนทุกข์ทรมานทั้งร่างกายและจิตใจมาตลอด ก็ได้สูญเสียสติสัมปชัญญะของความเป็นมนุษย์ไป และกระตุ้นอีกบุคลิกหนึ่งที่อยู่ในร่างของเขา ซึ่งบ้าคลั่งดุจปีศาจออกมาครอบงำตัวเองอย่างสมบูรณ์ ไม่นานหลังจากนั้น พวกทหารที่เคยหัวเราะเยาะ Errol ก่อนหน้านี้ ก็ได้ถูกพบเป็นศพอยู่ในค่าย โดยบาดแผลของพวกเขาถูกสันนิษฐานว่าได้มาจากพลังเวทมนต์ดำหรือไม่ก็นักล่าปีศาจและมีเพียงคนเดียวที่คลุ้มคลั่ง แล้วหายตัวไปจากค่ายอย่างไร้ร่องรอยตอนนี้ ก็คือ Errol ทำให้เหล่านักล่าปีศาจไม่มีทางเลือก และได้จัดตั้งทีมไล่ล่าเขาออกมาลงโทษในทันที ซึ่งนำทีมโดยริกเตอร์นั่นเอง